Một, vì sao. Joseph, can I phontok hamswanda? No, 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 Nào nào, no, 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 ฝนตกลงมานี่เห็นตะคุดบบราได้ายเยยูฮันยังอยู่หัวเขาสวนเนาะฮะเดินนี่งัวเขาสวนร้างบุองจัดการตาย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 โอ <ım> ้ดี๋ยวเดี๋ยวแหมจทุกคน โซ่หัวมันหัวมันมักเอกนะฮะอืมอซำก๊กขาจากกองเลยเป็นโดงวงหัวมันเนาะหลายคักหลายคัก ฝนตกแห้งอ่นี้เนาะบันน้ไปจับกบสรรมกัมาคืนฝนแห้งทั้งฝนทั้งฝ่าพยุหเขาเขาว่าเหนือโอ้นี่ห้อยง้อพี่ง้อกัดอีๆเนี่เด้อปวดห้อยกินเออมากินเด้อเห็นเห็นเดีห้อยแขวนี่ เปื่บาหวาหัวมันตายนทุกคนเป็นเงาที่เป็นลับมันยื่ซื้อเนาะเอามาเสียไว้กันก็เกิดทุกคนอาจเฉยๆเปลือเนาะเพราะว่าเขาบอกความจริงกันนากับนาคุตจีเชียอยู่นั่นหนีงัวกันยังมากลุ่มแห็นว่าไงนะนี่เนาะที่ยังเหลือเมืองกูร้างเนาะ โอ้พ oh, hey. ี่ว้อกินเนาะทุกคนว้อเขาสวนโอู้แอบดือ้อดื้อกินต้นตนอ่อนอหัวอ่อากาดห,ห้อขียวเดี๋ยวหองสีเฮดหยากรุนทุกคนให้สุดทายเบิองไม้โอเคเนาะทุกคนเนื่องจากว่าฝนตกแห้งนาะเมื่อคืนนี้มักจะได้เห็ดไหนเฮางัดมั่นหายขึ้นเนาะทุกคนไปดูกันนี่สิงัดโซ่นี่ นี่เนาะนันจะขืนเป็นหัวนในในี่ได้ทุกคนนี่นี่ขึ้นเป็นหัวนในนี่ได้เนาะแบบที่พอมีหัวขาดหรือว่าขาดก็สีหน่อยหนึ่งเนาะท่านฝนมาตกเัมือนมันเสียดหองอน,น,นยาหรือว่าต่อมันนี่สิขาดรุดไปเลยเนาะนีเขาเบิ่ใสิงานเขาเป็นยังไงเอ้าแอบบริสายแห้งเลยเนาะทุกคน,กคนถือว่าคนนี่ก็ นี่ส่วนดีส่วนที่บดีส่วนที่บดีห้องนั่นคือห้องตากมันเนาะถ้ามันฝนห่มห้มองก็ไลยคลายมันเนาะเพราะว่ามันเย็นในมันห้องปียากแะดหนำหนักมันมันสีดดดงเนาะหลังจากที่เพงเดี๋ยวสีดดดงสมมุติว่าสองพันสี่ดอยกันลดลงมา2000สองพันสองอ่เดี๋ยวกัสีประมาณนั้นทุกคนอือไปูที่สองเบาเยอ,อ,อไปเบิงไงไปดีบิ้วเรื่องนี่เดคล้องสวนเพิ่น ไอ้ะจะคล้องสอนเป็นงานทะเบิงนะทุกค,นน,คน,น,นนี่อู้แอบสีบรายใสแห้งนะทุกคนมันก้ามแขนกระหูนี่โอ้ว่ามันอู้ว่าบุกเอกเลยนะทุกคนโคตจ้าบด่วบอกเรื่อยๆว่าใหญ่อลีนี่งานโซ่อีกเว้อไปหนึ่งที่นี่โอ,อ,อ,อ้ ขึ้นแต้หัวเนาะมันดิ่นบ่ขึ้นปุดจ้าไปเลยทุกคนหนึ่งสองสามโอเคไปกันไหมจับไหมเมงมันมวยแห้งแข้งกันเลยนี่แหม่งแหมงงนแห้งตานกันเลยโอ้โว้ยวอนบอกเองเนาะทุกคนเอาขึ้นน้ำเบิ้งให้เขาเบิ้งหัวเบิ้งไม่ใช่ โอ้โหเงาหนึ <bom cup> ่งก <nek> ็จะอยู่สามสิบโลอ้หัวว่าจำเทียบบ่ได้ด้วยนะป่ะ้โอ้เฮ้ตัวนี้แหงออเพื่อนได้ยูนนี่ว้า เด็กงัดจนวีตเนาะทุกคนมามาหมเข่าเบิ the here, oh, oh. <Wow. S 1> ่งเบื oh. Oh. Uh ้งโอ้โหโอ้โหนี่ปลาวีตไปเบิ่งหนึ่งได้เด็กงัดโอ้จนเซี่ย้โอ้กลาอเขาเบิ่งนี่ต่อนี่เองเนี่ยเอ้ยเอ้าซุกกรไป๋ายโอ้โอ้โอ้นี่ว่าดินมันถึงฝนห้ามเนาะทุกคนขั้นฝนห้ามนี่คืองานบวชขืนเนาะเพราะว่ามันบ่มีคู่แล้วมันเกลบเกินไปเนาะ เอาเบิ <m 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 ่งต่อตัวนี้อีกเอ้าฮัดโซ่เว้ยฮัดในทับมือสมเบิ่งเบงนี่อืออืออือเป็นกำลังใจให้อืออือโหโหดงามเราเบิ่งแต่งาไปนี่ลำซำแค่เราได้ข้อมูลซื้อจ๋าเมื่อไงวะเมื่อไงอ้เบิ่งหงาก็โหด้เลยเมื่อไงสารโอ้ยเสียงจันพร์พอยรต้องทั้งนี้ใส่ผู้เดียวเนาะ เอ้ยนเจ้ามอย้อนมือกันเอาอือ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 คืนนึกกันเอาทุกคนอเจี๊ยมเจียมเนาะบ่มีคู่ตัวนี้ขึ้นได้บ่าอืออือคืนทุกคนว่าผมวั่าไปนะทุกคน อัสตางกล่องให้เบิงนะทุกคนนุ่งเสือนุ่งเสื้อแล้วนะย่านกล่องแห้งเห็นกล่องประเทนผีอคีนะครับทุกคนคือเราไล่กระป๋อมมานะฮะมันกำลังจะสเวกแก๊กกันอีกตัวหนึ่งให้ผู้ชายคนนี้นะเขาปล่อยเข้ากระพนข้างหลังแล้วนี่ จะซื้อจะได้เหมือนจะงานมั่นแบบบุคอยได้น้ำมานะเฮ่ไม่มีความรู้สึกน้ำชิคก์นะครับเราจะเอากระป๋อมเหล่ามาเราดูมันกระโดดชิคก์เอ๊ะเราจะไปถามคนผมซื้อคนอ่ะ ซื้อจะได้นะโอแมนซื้ oh <man> อเนีนะตันนี้เพีงเป็นของประเดี๋ยงอันนี้ข <c oughs> ี้ขยยหน่อย <c oughs> <c oughs> <c oughs> ว่า,น,ววานู้วจังวะนนี้ขี้หน่อยงัดไปอ <c oughs> ว่ามันแตกซะคื้ว่าไม่ตัวว่าอโปตีนเ <c oughs> ออแล้ <c oughs> สิงันมัน <c oughs> สู้เขาหน่อยนี่โอเคขินตั้งมันขินตั้งหาหมาไป่ยไปไปสะบ็แกกันกรบปอมเ วิ่งสปล่อยใส่หรือไรมาเยอะปุ๊บวิ่งสปล่อยสช่เนาะเพื่อการสั้นงธรรมะเน่อยไปของสวนใหญทั้งบอกี่หน่อยก็งานมันอยู่เนาะสมสายทำเรื่องแสงแต่ว่านี่จับมั่นค่าว่าจับเด็กงัดมาว่านี่ว่ายังไงครับสุดก็ไปเอาเป็นคนงานโซ้เนาะ โอหันเนาะไปใหญ่เลยทุกคนโอ้ยอโอมาใหม่เนาะนี่เดิงครับเบิ้งจะงานโชว์เฮาเบิ้งกองล้างมันจังฟินโอ้แต้วอื้มโอเคโอ้ โอ้บักเอ็กทุกคนน้ำกองนี่ยกไรบ้งจังหวะหนึ่งอ okay. โอเคเฮ้ยยำเปิดด้ว้ยโอ้ยอาตนี่นะเอไอ้ยยำเปิดด้อเว้ย่องเนาะงานมือนที่ว่าหลาไวเติมเนาะโหควมันราเกี่ยวว่าินซุ่มหน่องานง่ายอืมู กมันไปนะเดาให้กระป๋อง้วยเนาะกระป๋องสองผวเมียป้อโอ้กับสุกอ้เอ้าอ้าอ้า <c ười> หางขาได้กินหางเลยโหดหัวหนว้าคนหวัวห้กซ่ากี้ทุกคน งามงามเนาะถึงจะเคยคุดมันนองมีสวนนี่เลยะมันงามพี่ดิงามทั้งหน้างามทั้งหัวงามทั้งทึงเนาะมึอนี้ก็คือก้าวสีเงานั่นให้ให้เดี่ยวเว้นะนั่งโมเดลก็ถือว่างาเดี่ยวก็แค่นี้ชุบโอเคแล้วทุกคนวัอนี้ฮะก็สิมเงามันโซเนาะอือเขางาเดี่ยวดูกันเข้ามาแเข้ามาผุ่นได้เงาอันหนึ่งอยูุ่เลยใส่นะครบมันโซ โอเคครัทุกคนเข้ากับงานไก่สีเดียวแล้วนะตั้งพวกต้องแห้งดหลยออีสามขู่นะทุกคนเขาโฮมเมื่อยเอ้ากระดั้งแดดนอนนี่ก็ต้องมีแดดหัวหน้าเดียวอะไปเบ่งกลองล้างเลยทุกคนไปแค่แล้วทุกคน งัดสีแดเลยเนาะมีเม <Ja. S 1> oh, oh. ืองล้างมืม like ืดของหลุดนอนอะอู้หูเกอบ้เป็นเอดเลยิดนาก้อนไอ้ิงัดโซนขมือเอแน่เี่ยมัก่อนแขึ้นสีแดงออมาอนี้เลยนะขึ้นสีแดงามอนี้มันงัดนี่ประมาณอนไอเ็ดมันจะมัคเติงมาคอมเมนต์ได้ดิ

มันยังเลยอยาบอกู่่มันนาขาเปนงเลโอ้งานอันเพื่อนนอกงานไหวไรลามาอู้าลา้นมาเป็นมายอนะุกนเสือแดงกับว่าย่อแพ้อู้โงแนงนเนาะาลา้นมาเป็นมาเยออู้

không <laughs> xuống nào của nó dạng ơi thôi, đang ôm nhiệm rơ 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 ác luôn, ác lên đi, ác, ác

แองกันดินี่โย่ไปอ่าเอาเอานี่แก่ทุกคนท้ายห้องนะท้ายห้องนะโอเคน่าทุกคนหลังจากที่เรากินเขาแล้วเนาะโอเคนะเว้ยวันนี้ที่เราขุดมันแล้วเนาะงัดมันเนี่ย ในกาว่ฟันหัวมันเพะนมันไหนกัไปกินเป็นเขาเนาะนี่คืออาหารของเรูอีสุน้เราบ๊อบเงินกินเบิองน,นี่อาหารก็คือถุอาหารทะเลในกาเหาก็สีคอผักเอาแห้งกันเนาะใส่สีไทยตอนแงดงโอเคโอเคนะทุกคนเนื่นองจากสภาพพ้นฟ้าอากาศเราเป็นใจเนะาะเออบเงินกินเห็ดเปียกฟันหัวมันยังเหลืว,วกันเนาะพ้นก็มาอย่างแห้งเนาะ ฝนตกหน่นยนะอยเนาะกางสได้กับเพรวะว่าฝนมาแห้งดีนี่เห็นบอกเป็นเม็ดสาสาสาตองมาคนเหรออู้งวนฝน,น,น่นจะเททุกคนบ่อยากสิพ้าหน้าผาเนาะพราวบุญกันสิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี่เนาะไปพ้อกันอีพีที่สี่บาย